ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงห้อง G2A นะคะ ด้านหลังของเรา แสดงว่าเด็กๆเนี่ยพร้อมหรือยังคะ มีเสียงแว่วมาว่าพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูผลิตภัณฑ์ไปดูเรื่องที่เขาสนใจว่าเขาสนใจเรื่องอะไร เราไปชมการ present กันเลยค่ะ เชิญค่ะ
G2A, let's go!
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ PBL เรื่องกล้วยกล้วยครับ ขั้นที่1ให้ความรู้พื้นฐาน ครูใช้คำถามในการเรียนรู้ของพวกหนูค่ะ อย่างเช่นเรื่องที่พวกหนูสนใจมีอะไรบ้าง ทำไมถึงสนใจเรื่องนี้คะ หลังจากที่ครูสอบถามแล้ว พวกเราก็เสนอเรื่องเกี่ยวกับผลไม้ โดยมีผลไม้ดังนี้ กล้วย แอปเปิ้ล แตงโม หลังจากนั้นพวกเราก็ทำการโหวตลงคะแนนสรุปได้ว่าเราจะทำเรื่องเกี่ยวกับกล้วยค่ะ ขั้นที่2กระตุ้นความสนใจ ในขั้นตอนที่2คือการกระตุ้นความสนใจ โดยมีคุณครูเป็นคนถามว่า นักเรียนเห็นอะไรในโรงเรียนบ้าง หรือรอบตัวเราค่ะ จากนั้นเพื่อนพูดว่ากล้วยหอมค่ะ สิงโตพูดว่ากล้วยน้ำว้าครับ เมษากล้วยไข่ค่ะ จากนั้นคุณครูก็พาพวกเราไปสำรวจว่ามีกล้วยอะไรบ้างที่เพื่อนพูดมาค่ะ พร้อมกับอธิบายว่ากล้วยนี้เป็นกล้วยพันธุ์อะไรคะ
ครับสำหรับขั้นตอนที่ 3 ครับ หลังจากที่เราวิเคราะห์สิ่งที่สนใจ พวกเราได้จัดกลุ่มออกเป็น2กลุ่ม จากนั้นพวกเราก็พากันจับฉลากเลือกสิ่งที่จะทำเกี่ยวกับกล้วย โดยพวกเราเลือกใช้กล้วยหอมในการทำขนม ขนมที่พวกเราจะทำก็คือบาร์ทอฟฟี่ โดยวัตถุดิบที่ต้องทำบาร์ทอฟฟี่ได้แก่ แครกเกอร์ เนยละลาย กล้วยหอม ครูครับ
ขั้นตอนในการทำบาร์ทอฟฟี่ 1. นำแครกเกอร์ บดให้พอหยาบ หลังจากนั้นนำเนยที่ละลายแล้วมาผสมกับแครกเกอร์ให้เข้ากัน แครกเกอร์ที่ผสมกับเนยแล้ว นำมาบรรจุลง ในถ้วยที่เราเตรียมไว้ นำกล้วยหอมมาหั่นเป็นแว่น แล้ว เรียงลง ใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้ หลังจากนั้น นำซอสคาราเมล ราดลงบนกล้วย จากนั้นนำวิปครีมเย็นจัด มาตีด้วยเครื่องตีให้ขึ้นฟู แล้วนำใส่ตู้เย็น พักไว้หลังจากที่เราพักวิปครีมไว้แล้ว เราจะนำมาปาดครีม แล้วโรยด้วยผงโกโก้
ขั้นที่สี่การออกแบบโลโก้ ขนมของพวกเราครับ พวกเราได้จับ สองกลุ่ม ตาม ที่เราเสนอ หลังจากนั้นแต่ละกลุ่ม ออกแบบชื่อแบรนด์ พร้อมกับ โหวตเลือก ชื่อแบรนด์จะได้ชื่อแบรนด์ ของกลุ่มที่หนึ่ง ลาบานคอฟฟี่ ขั้นที่ห้าสรุปสิ่งเรียนรู้ และการ ลงมือปฏิบัติ ซึ่งพวกเรา สามารถปฏิบัติ ได้จริงคิดเป็น80%พวกเราสามารถ สร้างรายได้ได้ ง่ายๆโดยการ ผ่านการทำ โครงงาน ตั้งแต่ขั้น ตอนแรก ในการทำ บาบานอฟฟี่ ไม่ว่าจะเป็นการบดแครกเกอร์ การหั่นกล้วย และ การ ละลายเนยครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอ PBL เรื่องกล้วยกล้วยครับ
ขอบคุณครับ
จากนี้พวกเราจะมีการแสดง PBL เรื่องกล้วยกล้วยครับ
ต่อไปก็จะเป็นการแสดงนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เป็นการ present ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ บอกรายละเอียดยิบเลยนะคะ ตอนนี้อย่ารอช้าเลยค่ะ เราไปชมการแสดงของ G
3
A เชิญค่ะ
พลิ้ว banana พลิ้วพลิ้ว banana พลิ้วพลิ้ว banana shake shake banana shake shake banana shake shake banana go go banana go go banana go go banana พลิ้วพลิ้ว banana พลิ้วพลิ้ว banana พลิ้วพลิ้ว banana shake
ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อย
พลิ้ว banana พลิ้วพลิ้ว banana พลิ้วพลิ้ว banana shake shake banana shake shake banana shake shake banana go go banana go go banana go go banana พลิ้วพลิ้ว banana พลิ้วพลิ้ว banana พลิ้วพลิ้ว banana shake
ยิ้มเลยค่ะยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย
พลิ้ว banana พลิ้วพลิ้ว banana พลิ้วพลิ้ว banana shake shake banana shake shake banana shake shake banana go.
Go banana go go banana go go banana พลิ้วพลิ้ว banana พลิ้วพลิ้ว banana พลิ้วพลิ้ว banana shake พลิ้ว banana พลิ้วพลิ้ว banana พลิ้วพลิ้ว banana shake shake banana shake shake banana shake shake banana go go banana go go banana go go banana พลิ้วพลิ้ว
แรงๆลูกแรง
banana พลิ้วพลิ้ว banana พลิ้วพลิ้ว banana shake.
ค่ะแล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการแสดงแล้วก็การ present นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นจะให้ teacher comment ก่อน comment ซิว่าเป็นยังไงบ้าง
Okay, so when I look at this, what do you see? This is ba, ba,
What fruit?
บายลูก
banana. This is a banana.
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
Yes. So in the banana, if you look closely, you can see some banana, cream, and I'm not very sure what this is, but it looks very delicious. Yes. Teacher Rachel, Teacher June, what do you think about this?
I think it's banana.
Banana is banana. <laughs> Yes.
Yeah. And then I think they yeah. And then I think they also add like a bread or something, breadcrumbs. And then the flavor, of course, it's coffee. I think so. But it's we need to taste it, right? We need to taste it.
อื ม
Are you want to taste it?
Not yet. Let's first hear from Teacher B.
โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ก็จะขอสอบถามคุณครูบีมสักเล็กน้อยนะคะ เกี่ยวกับในการทำ Project Based Learning นะคะ ว่าหลังจากที่เด็กเนี่ยเขาอยากทราบว่าไอ้กล้วยเนี่ยมันเอามาทำอะไรได้ จนสุดท้ายเนี่ยหลังจาก 5 ระยะสุดท้ายแล้วเด็กเป็นยังไงคะ
ทำกล้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ หมายถึงว่าทำ
ค่ะก็
ผลิตภัณฑ์
จากที่ทำมา5ระยะนะคะคือเด็กๆอ่ะมีความรู้เพิ่มขึ้นแล้วเรารู้จักพันธุ์กล้วยเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็คือได้ความรู้เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้รู้จักพันธุ์กล้วยนะคะปกติกินหลาย
ใช่ ก็รู้จัก
ๆ พันธุ์ก็ไม่รู้จักนะคะ พออยากรู้เรื่องกล้วยปุ๊บก็เลยได้รู้เยอะเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญได้ทำผลิตภัณฑ์ใช่ไหม
ผลิตภัณฑ์ของห้อง
อ๋อผลิตภัณฑ์ของห้องนะคะ ก็คือเป็นอะไรชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไรนะ อ๋อบาบาคอฟฟี่เหรอใช่ไหมคะออกเสียงถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ก็ถือว่าอีกห้องหนึ่งก็เก่งมากๆเลยสร้างเป็นรายได้อีกแล้วนะคะเดี๋ยวเราเย่พร้อมกันดีกว่า 1 2 3 เย้ ฝากด้วยนะคะ